สวัสดีและมีความสุขหลายๆ เด้อพี่น้องทุกผู้ทุกคน โอ้ย บรรยากาศเมืองบาธประเทศอังกฤษมื้อนี้คืออึมครึม อึมครึมแท้พี่น้อง บรรยากาศเป็นตาเสียสาวแท้ <laughs> มันเป็นเรื่องปกติของประเทศนี้จ้า เพราะว่าบ้านเพิ่นนี่มื้อหนึ่งจะมีสี่ฤดูเด้อค่ะ มีแดด ลม ฝน หนาวจ้า จนทุกมื้อนี้ข้อยคิดว่าข้อยเป็นเทพสี่ฤดูแล้ว ตรีคทาจักสังสี่กุมาร เอ้า <laughs> คนละเรื่องตัวนี้ <laughs> คนละเรื่องพี่น้อง ไปพี่น้อง มื้อนี้จะพาไปช้อปปิ้งซื้อของแพงๆ กันจ้า เช่นไม้จิ้มแข้ว แล้วก็ไม้คัตบัตรแหย่หูนะจ๊ะ มื้อนี้เป็นทรงแบบเงียบๆ พี่น้อง เพราะว่ามันครึ้ม คนบ่ทันออกมา มันหนาวๆ เย็นๆ เนาะ เบิ่งดูล่ะ สถาปัตย์เขาเจ้าก็งามดีเด้อพี่น้อง เมืองบาธเป็นเมืองน้อยๆ จ้ะพี่น้อง แต่เป็นเมืองทัวริสต์นะคะ คนเยอะมาก ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้แทบเหยียบกันเลยนะคะ เป็นเมืองโบราณ บ้านเฮาก็คือคล้ายๆ แบบอยุธยาสุโขทัยจั่งซั้นล่ะ เมืองเก่าแก่นะพี่น้อง ห้างบ้านเขาเจ้าก็คือจั่งห้างบ้านเฮาล่ะ มีผลไม้หลากไม้ มีหมู มีไก่ มีกา ถามว่าผลไม้บ้านเขาแซ่บบ่ ก็มีแซ่บอยู่ ก็บ่แซ่บแหน่บ่แซ่บแหน่ แต่สู้ผลไม้ไทยเฮาบ้านเฮาบ่ได้ดอก ผลไม้ไทยบ้านเฮาแซ่บกว่า เพราะผลไม้ไทยมีความโดดเด่นนะคะ ทั้งรสชาติและกลิ่นนะคะ อันหอมก็หอม อันหวานก็หวาน อันนั้นคือผลไม้ไทยชนะเลิศนั่นแหละจ้า บักพร้าวก็มีเด้พี่น้อง เบิ่งดูล่ะ โอ้ บ่ฮู้ว่ากะทิหรือบ่กะทิ แต่ที่ฮู้คือข้อยเป็นกะเทย ส่วนโซนนี้ก็เป็นทางเนื้อค่ะพี่น้อง เวลาข้อยเฮ็ดลาบเฮ็ดซี้น ข้อยก็มาลาบก้อยซอยแซ่ ข้อยก็มาเอาซี้นทางนี้ล่ะค่ะ มีซี้นหรือเนื้อนะคะพี่น้องค่ะ บ่ต้องไปบูชเชอร์ยาก ซื้อเอาตรงนี้เลยจ้า มีหลายแบบนะคะ เอาเป็นเนื้อแบบใดเลือกเอาโลด แต่ว่าบ่มีแต่เนื้อติดมันเท่านั้นล่ะจ้า พี่น้องค่ะ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นพวกไทยเฮิร์บนะคะ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด หัวขิงไข่นะคะ ถ้าเฮาบ่ได้ไปร้านไทย เฮาก็มาแวะซื้อวันนี้ก็ได้ เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น เฮ็ดลาบ เฮ็ดต้ม เฮ็ดก้อยนะคะ มีหยัง มีตะไคร้ หัวฉิงไค ใบมะกรูด มีขิง มีข่าจ้ะ มีห้างฝรั่ง มีของไทยขายหลายแล้วจ้ะ ข้าวเหนียวก็ยังมีเลยนะจ๊ะพี่น้อง โกงโกแก <laughs> วุ้นทรงวุ้นเส้น น้ำมันหอย มีหมด เขาเอามาแข่งกันจ้ะ กับตลาดไทยอยู่นี่ ส่วนโซนนี้ ใผอยากผิวงามก็มาหามะเขือเทศเลยนะคะ มะเลียนหรือมะเขือเทศนะจ๊ะ อยากผิวสวยต้องมาทางนี้นะคะ มีเห็ดเบื่อพร้อมจ้ะ โซนนี้นะคะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกเห็ดอะไร แต่ข้อยเอิ้นเห็ดเบื่อ ข้อยบ่ฮู้จักชื่อมันนะจ๊ะ ก็เว้าไปตามภาษากะเทยเลยลวงนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย กะเทยเฒ่ากินลาบเฒ่าขี้บ่ออกนะคะ <laughs> ได้แล้วสองกระสอบจ้า ได้สองกระสอบแล้ว ก่อนกลับก็สิอยากกินกบติบัดนี้พี่น้อง จะไปแวะร้านเวียดนามก่อน ร้านจีนก่อนแป๊บหนึ่ง ไปตามล่าหากบก่อนจ้า หาเจ้าชายกบก่อนจ้า เธอวันนี้มีกบหรือเปล่า อบอบอบ ว่ะ พนักงานเขาว่า มึงก็เข้าไปเบิ่งดูสิ ว่าซั่น เออ โอเค ย่างไปเบิ่งก็ได้ค่ะซ่าน คือต้องดูแท้ พนักงานก็ได้ อุ๊ย เจอผู้ จะเอาผู้หรือเอากบก่อนดีพี่น้องจ้า โอ้ย เว้าแล้วก็ โอ้ย ไปเบิ่งกบก่อนดีกว่าจ้า โอ้ย ว่าเบิ่งกบไปเจอปูอีกบัดนี้ อะ จักสิเอาผู้หรือเอาปูหรือเอากบก่อนน่ะงานนี้ พ้ออันใดก่อนก็หยิบอันนั้นล่ะ เอาปูก่อนจ้ะพี่น้อง ได้อีกกระปูม้ามาจ้า โตแปะๆ น้อยๆ กระดองก็บ่มีให้เฮาดอก เลยบ่ได้กินดูดกระดองปูนำเขาจักเทื่อ มื้อนี้ของส่งเต็มตู้ สงสัยของเพิ่งจะลงค่ะพี่น้อง เขาเพิ่งจะยัดของลงพุ้นแหล้ว มีบ่น้อกบ อ่ะ เจอแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ เจอน้องกบแล้ว เห็นบ่นี่พี่น้อง กบกระสือค่ะ กบหัวขาดนะจ๊ะ กบไร้หัว มันถอดหัวไปกิน คันลี่ๆ ทางใดก็บ่ฮู้ <laughs> เห็นน้อยๆ นี่ก็แพงโพดแพงพอเด้ 20 ปอนด์มันพี่น้องค่ะ เว้าแล้วก็อย่าปาก บ่กล้ากิน บ่กล้าซื้อ <laughs> ก็อย่าตีเป็นเงินไทยก็แล้วกันเนาะ เฮาอยู่บ้านเขา เขาเจ้า เฮาใช้เงินปอนด์เนาะ เฮาบ่ได้ใช้เงินไทย แพงเฮาก็ต้องซื้อกินแหละค่ะพี่น้อง ประมาณ 400 บาท พุ้นที่ซองนั้นก็ได้ กบหั่น ห่อนั่น ไปแล้วพี่น้อง ฝนสิย่ำหัวข่อย เดี๋ยวเบิ่งผู้ชายจักหน่อยหนึ่งก่อนกลับ บ่นี่ ไปแล้วเด้อจ้าเด้อ ได้มาสองกระสอบเท่านั้นล่ะมื้อนี้ ไปแล้วจ้า บายบาย